ครับสวัสดีนะครับผมอ่าแล้วแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังนี้นะครับก็ติดตั้งอยู่ที่นะครับอำเภอประโคนชัยนะครับ จะเป็นหลังตัวสามห้องนอนนะครับสามห้องนอนที่ไม่ได้ต่อเติมด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสามห้องนอนด้านปกตินะครับ ก็จะคือจะเป็นขนาดความกว้าง สิบเอ็ด เมตรนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านลึกก็คือ เจ็ดจุดสองศูนย์ เมตรนะครับ เดิมทีก็คือจะมีแค่มีสามห้องนอนนะครับ แต่ทีนี้คุณลูกค้าหลังนี้ทำแค่สองห้องนอนนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเติมก็คือที่เห็นด้านบนนะครับ จะเป็นปีกผีเสื้อนะครับ ตัวนั้นก็คือส่วนที่เพิ่มเติมของคุณลูกค้าก็คือซื้อมานะครับ ให้ติดให้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เพิ่มเติมอีกนะครับ ก็จะมีบานสไลด์ด้านบนบ้านนะครับ เดี๋ยวจะผมจะพาชมโดยรอบกันนะครับผม อ่าบรรยากาศที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูได้เลยนะครับ ผมด้านบนนะครับ สวยงามมากนะครับ หลังนี้อ่าตามที่ติดตั้งมานะครับ ที่เราเห็นนะครับที่เป็นปีกผีเสื้อด้านบนนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงจั่วหลังคานะครับ ตัวนั้นนะครับ ถ้าโดยรวมราคาที่ติดตั้งนะครับ ก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ที่เป็นปีกผีเสื้อด้านบนนะครับ แทนจากลายฉลุกาแลนะครับ ที่เรามีให้นะครับ และทีนี้ส่วนที่ขนาดความกว้างของตัวบ้านก็คือ สิบเอ็ด เมตร ดังที่ผมบอกนะครับ ด้านลึกก็คือ เจ็ดจุดสองศูนย์ เมตรนะครับ ส่วนห้องนอนเนี่ยเดิมทีจะมี สาม ห้องนอนนะครับ หลังนี้คุณลูกค้าทำแค่ สอง ห้องนะครับ สอง ห้องนอน ส่วนปล่อยโล่งนะครับ ก็คือด้านบนบ้านนะครับ ที่เราเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมโดยรอบแล้วก็บนบ้านนะครับ สวยสง่าแล้วก็เด่นมากนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดและราคานะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับ ทั้งหมดนะครับให้ฟังนะครับ ก็คือทั้งมีเพิ่มเติมประตูนะครับ แล้วก็ราคาตัวบ้านนะครับ เดิมทีนะครับ ราคาตัวบ้านก็คือ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทก็คือเฉพาะตัวบ้านนะครับ ที่มีมุงบันไดด้านหน้านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่เพิ่มเติมก็คือมุงบันไดด้านหน้าเพิ่มอีกหนึ่งห้องก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาท อ่า นี่เพิ่มเพิ่มอันดับแรกก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มปีกผีเสื้อด้านบนนะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนั้นก็คือเพิ่มอีก สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาทแล้วนะครับ แล้วก็ด้านขวามือผมนะครับ ที่เห็นเป็นอ่าประตูบานสไลด์ไม้ประดู่นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงด้านข้าง ตัวนั้นคุณลูกค้าก็สั่งเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะมาต่อเติมทำเป็นห้องน้ำนะครับ หรือระเบียงนะครับ ตัวนี้ก็คือเพิ่มเติมอีก สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นประตูบานเลื่อนไม้ประดู่นะครับ อ่า นี่เพิ่มเติมในส่วนที่สาม ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่เห็นประตูอยู่สอง อ่า บานนะครับ ด้านหลังนี่ก็เพิ่มเติมอีกนะครับ เป็นประตูไม้ประดู่นะครับ เพิ่มเติมบานละ ห้าพัน บาท สองบานก็ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นี่คือส่วนที่เพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ค่าต่อเสาสูงนะครับ ต้นละ หนึ่งพัน บาท สิบแปด ต้นก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ นี่คือในส่วนเพิ่มเติมของตัวบ้าน ส่วนเสาปูนหินทรายก็ลูกค้าซื้อเองตามปกตินะครับ
โอ่งมาผีเลยว่าส่วนยกโอ่งมาหลด
เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังนี้สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านบนกันนะครับ
มันนักทำเมื่อหรอนะ
ที่เหลือช่างกำลังทาสีบันไดนะครับ นี่คือในส่วนนะครับ ด้านบนบ้านนะครับ ที่เราเห็น นะครับ
ไม่ดับ
ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากได้บ้านนะครับ ที่สวยงามและแข็งแรงนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ โดยตรงที่ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์โทรเลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ ขอบคุณมากครับผม